มาจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาค่ะ ลวกขนมเส้นค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นค่ะ เส้นน้อยๆ สดๆ เลยเด้อค่ะเด้อ ก็สิลวกเลยแล้ว เฮาก็เอามาแช่น้ำเย็นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวนันสิจับเส้นเนาะจ้ะเนาะ นันสิจับเส้นใส่นี่เลยเด้อจ้ะเด้อ นี่ ใส่ถาดนี่จ้ะ จับเส้นเลยจ้ะ ขนมเส้นจ้า เมืองนอกก็ต้องมีเด้อค่ะ ต้มเอาค่ะพี่น้อง เส้นน้อยๆ ค่ะ มันสิมีหลายรุ่นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง นี่ ผู้เพิ่นจับงามเพิ่นก็จับงามล่ะค่ะพี่น้อง เอาไว้มันสะเด็ดน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ วางใส่ เส้นพอดีพอดีค่ะ เบิ่ง เส้นน้อยๆ ค่ะพี่น้อง ยี่ห้อนี้เส้นน้อยดี ของเวียดนามจ้ะ ข้าวปุ้น จับบ่สวยดอกค่ะ บางคนเพิ่นจับสวย มาเด้อ ผู้ใดสิกินข้าวขนมเส้นจะสดค่ะ สดๆ ค่ะ จับเส้น คือเฮาบีบออกมาแล้ว เฮาก็มาน็อกน้ำเย็น เฮาก็จับเส้นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง สองห่อครึ่งเด้นี่ ก็ประมาณเกือบโลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คันกินหลายคนมันก็แซ่บเนาะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ จับเส้นข้าวปุ้น จับติ้วใหญ่ๆ โลดจ้ะ <laughs> ค่อยแล้วเร็ว ลวกน้ำล้างน้ำออกดีๆ จ้ะพี่น้อง น็อกน้ำเย็นจ้ะ จับอันติ้วใหญ่ๆ มันค่อยได้ บ่ได้จับหลายเทื่อ <laughs> มื้อนี้อากาศหนาว มาเด้อ ผู้ใดสิกินข้าวปุ้นมื้อนี้ เลี้ยงข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง เลี้ยงขนมเส้นจ้ะ น้ำยาไก่บ้านจ้า สูตรบุรีรัมย์จ้ะ จับเส้นถ่าอยู่จ้ะ ของหวานก็มีจ้ะมื้อนี้ ฟักทองแกงบวด นึ่งปลาก็มีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่กินไก่ก็กินปลาค่ะ ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวนำ <coughs> อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้น จับเรียบร้อยแล้วค่ะ เนาะค่ะเนาะ เหลือแต่สิกินจ้ะพี่น้อง โอเคจ้า เห็นบ่จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ ค่ะ สองห่อกว่าค่ะพี่น้อง ค่ะ ประมาณเกือบโลหนึ่งนะคะเนาะ ห่อละ 400 กรัม กะโลหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง กิโลหนึ่งจ้ะ ข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง